และหลังจากนั้นครับด้านล่างครับก็จะมีเขียนว่าวางการแก้ไขครับเราก็กดวางเลยครับ ปึ๊บเห็นไหมครับผมเขาก็จะมีการปรับ skin tone ปรับการแต่งทุกอย่างครับเหมือนกับรูปที่เราทำการแต่งไปก่อนหน้านี้ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J Nine Channel ครับเพื่อนๆเคยเจอปัญหาเวลาแต่งรูปวิดีโอหรือแต่งรูปหลายๆรูปนะครับผมพร้อมๆกันเนี่ยแล้วไม่สามารถคุมในส่วนของสีหรือ skin tone ต่างๆได้บ้างไหมครับเวลาลงไปครับรูปหนึ่งสีหนึ่งรูปหนึ่งอีกสีหนึ่งครับวันนี้ครับใครที่ใช้ iOS สิบหก ขึ้นมานะครับสามารถที่จะ Copy การแก้ไขรูปภาพแล้วก็เอาไปวางนะครับผมในรูปภาพอื่นๆได้ซึ่งสามารถจะทำได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งนั่นเองครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราลงเป็นรูปภาพหรือลงรูปภาพพร้อมกับวิดีโอครับก็จะสามารถจะควบคุม skin tone ให้มันเหมือนกันได้นั่นเองครับซึ่งวิธีนะครับผมก็ไม่ต้องทำการดาวน์โหลดแอปต่างๆเพิ่มมาเลยครับเพียงแค่ใช้แอปรูปภาพนี่แหละนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้กับทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่าครับวิธีแรกครับนั่นก็คือให้เราครับเข้าไปเลือกรูปภาพที่เราจะทำเป็นตัวอย่างในการแก้ไขกันก่อนนะครับผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับแล้วก็กดแก้ไขตามปกติครับแล้วก็ผมก็จะปรับนะครับเพื่อนๆก็สามารถจะปรับตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะครับทีนี้นะครับผมก็จะปรับไปเรื่อยๆครับ อ่าแล้วท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ทำการแต่งรูปภาพหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นครับผมก็ก่อนที่เราจะกดเสร็จสิ้นครับให้เราเนี่ยกดที่จุดสามจุดที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับ กดไปเลยครับปึ๊บ เขาก็จะมีนะครับตรงนี้เลยที่เขียนว่าคัดลอกการแก้ไขครับเราก็กดไปเลยครับปึ๊บ หลังจากนั้นครับเราก็กดเสร็จสิ้นครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มาเลือกรูปภาพอีกรูปภาพหนึ่งครับ อ่าเป็นรูปภาพที่เราจะแต่งไปพร้อมๆกันนะครับหรือว่าเป็นเซตเดียวกันเนาะเราครับก็ทำการกดแก้ไขครับ แล้วก็กดที่จุดสามจุดด้านบนตรงนี้ครับและหลังจากนั้นครับด้านล่างครับก็จะมีเขียนว่าวางการแก้ไขครับเราก็กดวางเลยครับ ปึ๊บเห็นไหมครับผมเขาก็จะมีการปรับ skin tone ปรับการแต่งทุกอย่างครับเหมือนกับรูปที่เราทำการแต่งไปก่อนหน้านี้ครับแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นครับ ปึ๊บทุกคนลองดูสองรูปภาพนี้ครับ skin tone ครับก็จะเป็น skin tone เดียวกันนะครับการแต่งการปรับสีผิวอะไรต่างๆนะครับก็จะมีการปรับเหมือนกันเลยครับซึ่งถ้าสมมติเรามีหลายๆรูปนะครับก็เพียงแค่กดคัดลอกแล้วก็วางคัดลอกแล้วก็วางไปเรื่อยๆนั่นเองครับแล้วก็วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งง่ายมากเหมือนกันครับผมจะยกตัวอย่างเป็นรูปภาพนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดแก้ไขครับกดเพียงแค่จุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับผมก็จะเขียนว่าคัดลอกการแก้ไขอยู่เหมือนกันนะครับกดไปเลยครับ หลังจากนั้นครับผมจะมาใช้กับอีกรูปภาพหนึ่งโดยกดรูปภาพนี้ครับไม่ต้องกดแก้ไขครับกดเพียงแค่จุดสามจุดครับแล้วก็กดวางการแก้ไขครับ นี่ครับผมก็จะสามารถที่จะควบคุมในส่วนของ skin tone แล้วก็ในส่วนของการแก้ไขต่างๆของรูปภาพเป็นเซตเป็นเซตได้นะครับแล้วก็วิธีนี้สามารถที่จะทำได้ทั้งรูปภาพและวิดีโอนะครับหลังจากนี้ครับเวลาเราจะลงรูปภาพหรือวิดีโอพร้อมๆกันนะครับผม skin tone ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น skin tone เดียวกันการแต่งก็เหมือนกันนะครับก็จะทำให้การลง รูปหรือวิดีโอในสื่อออนไลน์เนี่ยดูโปรยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับผมทำแล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอด J ไนน์ Phone ครับ Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไนน์ เรารับประกัน ห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมันรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย